สวัสดีสวัสดีตัดทุกคนครับ สวัสดีนะฮะ หลังจากที่หายกันไปเนิ่นนานแสนนานและนานมากๆเลยนะครับผม คือช่วงนั้นนะผมอะเล่าก่อนนะครับ คือตอนเนี้ยก็คือทำงานอยู่นะครับผม แล้วคราวนี้งานมันเยอะมาก งานมันหนักมากๆเลยนะครับผม กำลังปรับตัวกับที่ทำงานใหม่นะครับ แล้วก็ ไป มันเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม และ และระบบงานมันค่อนข้างเยอะนะฮะทุกคน ก็เลยไม่ได้มีเวลาเข้ามา เล่นเกมเลยนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ก็เราไม่ได้มา ไม่ได้มาอัดให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะสักทีนะครับผม มีอัดบ้าง แค่แคปหน้าจอไว้หรือว่าบันทึกหน้าจอไว้ แต่ก็ยังไม่ได้มาพูดมาเล่าอะไรนะฮะ อันนี้ก็คือพูดแบบสดๆ ตอบแบบสดๆเลย <laughs> โอเคนะครับผม ก็คร่าวๆจะประมาณนั้นแหละครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์นะ ผมเห็นคนคอมเมนต์ปุ๊บ เออ เรา เราก็ลืมเข้ามาดูนะครับ ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ของ YouTube เราที่เข้ามาตรวจสอบนะครับผม เออ ก็มีคนติดตามเรื่อยๆนะเว้ย พอติดตามเรื่อยๆ เออ มันก็ ถามว่ามันก็โอเค มันก็โอเคนะ เพราะตอนนี้ผมก็แค่ร้อยกว่าคนใช่ไหม จะสองร้อยแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งมันคนดูเยอะขึ้นก็ ก็ยิ่งดีนะฮะ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังติดตามอยู่นะ ที่ไม่ได้หายไปไหน Battle Cat ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามีเกมอะไร <coughs> อุ้ย ถ้ามีเกมอะไรที่แนะนำผมได้นะ แนะนำเข้ามาเลยนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับใน อ่า ในตอนนี้นะครับ อาจจะพูดดูติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ไม่ได้พูดมานานนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำแต่งานนะฮะ หนักมากจริงๆนะครับผม งานเรายังทิ้งไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า YouTube ที่เราทำเนี่ย เอ่อ มัน มัน มันก็ยังเป็นแค่งานอดิเรกนะทุกคน ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันที่สามารถจับต้องได้เป็นเงินได้นะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เรื่องฝนตกฝนตก พายุพายุเข้าก็ระวังกันด้วยนะครับผม อ่า อากาศก็ดี ดีหรือเปล่า บางวันก็อยากจะนอนเลยนะครับ อากาศดีมาก มากแบบจริงๆ เฮ้ย แต่ที่ผมทำงาน คือผมไม่ได้หยุดเลยอ่ะ ไม่หยุดเลยนะ สามสิบวันคือไม่หยุดเลย ทำทุกวันนะครับผม <coughs> นะฮะ มีอาจจะมีป่วยบ้างอะไรบ้างนะครับผม ก็เป็นไปตามยถากรรมเนาะ อ่า ก็วันเนี้ยที่จะมา เล่น Battle Cat อะ อาจจะเล่นสั้นๆนะทุกคน มากดกาชาให้ดูนะครับผม บนดูว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเลยนะว่ามันน่ากดหรือเปล่านะครับ ตอนแรกว่าจะไปสอบถามทุกคนว่า เอ้ย เอาไงดีวะ จะกดดีไหมฮะ จะกดดีไหม เอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย ขอ ขอนอกเรื่องก่อน อะไรเนี่ย Uber Only เราไม่มีนะ อันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน ผมเป็นคนที่เล่นเกมบางทีก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากนะทุกคน คือบางทีเขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีก็เล่นสดๆเลยนะครับ บางทีเกมมันเล่นไปนานแล้ว ก็มาอธิบายใหม่ว่า เออเกมมันเล่นไปนานแล้ว บางทีผมไม่อยากไปดู spoil ข้างหน้า แล้วพอไปดู spoil มันก็ไม่สนุกถูกต้องไหมครับ เหมือนทุกคนเล่นเกมเนื้อเรื่องอะ แล้ว เอ้ย เราไปดู spoil แล้วอะ แล้วมันกลับมาเล่นอะ เราก็จะไม่ค่อยอินกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่มันเป็นแค่เฉพาะตัวบุคคลนะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่องนะครับผม อันนี้ผมมี มีบัตรทองสิบอัน บัตรทองสิบอันเนี่ย เข้าไปดูอีเวนต์ไหนน่าเล่น อันนี้ไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะ อันนี้น่า น่ากว่า อันนี้น่ากว่านะ นะ หนึ่งวันเหลือเวลาหนึ่งวัน อมตะ อมตะเทพผู้สร้างโลกความจริง น่า น่าจะมีตัว เอ่อ มีตัวรับด้วยนะครับ เทพทรงพลังลึกลับปรากฏขึ้นนะฮะ พลังระดับเทพ ก็จะแนวแนวของ สุด ก็เทพเจ้านะครับผม พลังโจมตี อ๋อ เน้นมาก เน้นพลังโจมตีเอเลี่ยน อ่า <laughs> โอบล้อมไม่ได้แสงศักดิ์สิทธิ์ เธอข่มใจสั่นรัว อืม พระพิฆเนศนะฮะผม โพไซดอนนะ จักรพรรดินีโครโนส เฮดิสผู้ลงทันนะครับผม เก่งกับศัตรูร้อยได้อากุ อากุคืออะไรอ่ะ พร้อมโอกาสโจมตีกระหน่ำ น่าจะเน้นเน้นเรื่องเรื่องพลังซะมากกว่านะครับผม โจมตีเป็นคลื่นอย่างเงี้ย อ่า ฉันทำงานของเทพก่อนวันเทซะอีก <laughs> ก็มีตำนานแรนะครับ ที่จะได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็ระดับแร หกสิบเก้าจุดเจ็ด super rare ยี่สิบห้า นะครับ over rare ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใครได้ยินเสียงไอก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นก็น่าสนใจนะ แต่บัตรทองผมไม่กดได้วะ นี่ไง ไกอาเทพผู้สร้าง ต้องเวลสามสิบถึงจะอัพอีกทีนึง มันจะกด คือมันลองได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมถูกต้องไหม นั้นเรามาลองเลยดีกว่านะ รอบที่หนึ่ง ยูฮู ตัวรอนะครับผม แทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ตัวแรธรรมดา ไปตัวที่สอง ตัวที่สองว่าไงพ่อนุ่ม โอ้โห super rare โอเค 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 ให้โอกาสไม่เป็นไร อย่างน้อย อย่างน้อยในน้องแบ็คโฮนะฮะ แบ็คแจ็คแบ็คโฮ แจ็คแบ็คโฮ อ่ะ ตอนแรกผมนึกว่ากด C ทีเดียวได้สิบอันเลย โอเค เราดูกันเรื่อยๆนะครับ รอบที่สามนะทุกคน เฮ้ย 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 เย้โอ้ย uber super rare เดี๋ยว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  อ๋อ ผมนึกว่าได้ตัว ตัวตำนาน เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ มันก็ไม่ใช่ตำนาน มันก็บอกอุ้ย uber rare อยู่ตู้ ตายแล้วตายแล้ว uber super rare นะครับผม ได้เฮดิสผู้ลงทัณฑ์ครับทุกคน มาดูกันต่อนะฮะ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่สามป่ะ ตัวที่สามไหม ไปเลยไปแมวตู้เย็น อ่า ตัวที่สาม ไปต่อตัวที่สี่นะครับทุกคน ตัวที่สี่ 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 อีเวนต์นี่มันแจ๋วว่ะ อือหือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่คือตัวอะไร แมวโรเวอร์ ไม่รู้จักหรอก อ่ะ ครั้งที่ห้านะ ครั้งที่ห้านะ uber อือหือ แหมคิตตี้ซาลอนนะฮะ โยกแบบไม่มีขานะครับผม รอยริ้วรอยร่องเลยนะครับ แมวซาลอนนะฮะ ใครอยากใช้บริการไปใช้ได้เลยนะครับ น้องแมวซาลอน ไปรอบที่หก รอบที่หก รอบที่หกว่าไงพ่อหนุ่ม โอ้โห พลังโต้คลื่นนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นิดหน่อย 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 ตัวที่เจ็ด แต่ละคุ้มแล้วครับผม ได้มาตัวหนึ่งนะฮะ เฮดิส อื้อหือ ขอ super rare ได้ไหม uber ก็ได้ ไวกิ้งมาทำไมเนี้ย มา มา ตัวที่แปด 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 โอ้ เย่ เฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ย super rare ครับผม ได้ดั่งใจฝัน โอ้ แมวฮิปฮอป ผมก็ไม่รู้ว่ามันความสามารถคืออะไรนะ เข้าไปดูอีกทีนึง ไปตัวที่เก้าครับทุกคน ตัวที่เก้าแล้ว ตัว ขอซุปเปอร์ อันนี้เราได้แล้วนะครับผม ได้แล้ว เมนิโกะนะฮะ ถามว่าแท้งดีนะ แท้งดีนะครับผม critical ได้ด้วยนะ สำหรับน้องเมนิโกะนะครับผม ตัวที่สิบตัวสุดท้ายไม่ได้แน่นอน uber super rare ไอ้ซาลอนนี่บ้า นะครับผม กระป๋องแมวผมก็ได้แค่พันอัน เก็บยากนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บละ อ่ะ ไปดูตัวละครดีกว่าครับ ตัวละครคร่าวๆก็จะมี ผมได้ไม่ค่อยเยอะหรอก อันนี้แหละตำนานมีแค่ตัวเดียวยังไม่ยังก็ไอดีนี้ได้น่าจะได้ตัวเดียวแหละ เออ พอดีเปลี่ยนโทรศัพท์มาใหม่ด้วย ก็ย้ายไม่เป็นกลัวหาย ผมไม่รู้ backup ไง ก็ยังไม่กล้านะครับผม ยังไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละ อันนี้ก็เป็น uber rare เฮ้ย ผม ผมไม่ได้กดรับมานี่หว่า กดที่ตู้ยังไง อ่า ทั้งหมดนี่เป็นของเรานะครับผม ทั้งหมดนี่เป็นของเรานะ อย่าไปกดแลก เอ พี นะครับ เดี๋ยวจะหน้าแห้งกันซะเปล่าๆ อันนี้แมวพิเศษ ขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับ น้องเขาช่วยอะไรนะครับเฮดิสผู้ลงทัน อ่าเจ้าแห่งผู้พิพากษาตัดสินดวงวิญญาณนะครับผมที่จะลงทันวิญญาณชั่วร้ายด้วยเขี้ยวเวจีนะครับผม มีภูมิต้านทานพิษและวาร์ปโจมตีพื้นที่โจมตีพื้นที่ซัดไปดิพอหรือเปล่า ไม่น่าพอครับทุกคนไม่น่าพอบอกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอไปดูแบบโมเดลเขาหน่อยสวยมาก ไหนไหนวะ อยู่ในนี้ใช่ไหม คู่มือแมวปะ เดี๋ยวนะเออคู่มือแมว เราก็ search ไปที่ เฮดิสเลยครับผม ก็เป็นระดับเอ่ออุเบแล นี่ อันนี้ โอ้โหแม่งยาวมาก ก็ คร่าวๆก็โจมตีพื้นที่นะครับผม ตีพื้นที่แล้วก็อะไรอ่ะ อ่าตัวบล็อกวาร์ปนะครับผม ความสามารถการวาร์ปของศัตรูจะไม่ส่งผลต่อ unit นี้นะครับแล้วก็ มีภูมิต้านทานเอฟเฟกต์พิษที่เกิดจากการโจมตีของศัตรูนะครับแล้วก็โจมตีเป็นพื้นที่นะฮะ damage นะครับผม ก็เท่นะเท่อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหเป็นไงเป็นไง สวยงามอร่ามเลยปะฮะ โอเค อ่าตอนแรกก็จะไม่ยาวนะนี่ก็เริ่มยาวแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จากลาไปด้วยเฮดิสผู้ทรงพลังนะฮะ กับเคียวของเขานะครับผมแค่เอามาตอกพื้นเฉยๆนะฮะไม่รู้ไม่เห็นได้ฟาดเลยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่ยังติดตามที่ยังอยู่ต้องขอโทษขออภัยอีกรอบจริงๆนะครับหลังจากรอบนั้นที่เกิดอุบัติเหตุเราหายไปแต่รอบนี้ติดงานจริงๆนะครับทุกคนอาจจะมาพยายามจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมนะใครมีเกมอะไรเกมดีๆให้น่าเล่นนะฮะแนะนำมาได้นะครับผม เดี๋ยวเดือนหน้าว่าจะซื้อคอมแล้ว เดี๋ยวเล่นเกมคอมเลย โอเคครับบ๊ายบาย